พอฉันหันหลังปุ๊บพวกแกจัดการเลยเอาให้มันเละเทะเลยนะและโดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้นจัดการให้หนักเป็นพิเศษ ผมเตรียมลูกน้องไว้พร้อมแล้วเฮ้ยออกมา โอ้ย โย่งแก กลายมาเป็นคุณชายเหมือนเดิมแล้วเหรอ คุณชายคะลิสาผิดไปแล้วลิสาไม่ได้ตั้งใจ
เอางี้งั้นเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
ดาวเรือง
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง สนับสนุนโดยนันยางรองเท้าที่ใส่ตั้งแต่เด็กยันโต ว่าไงลูกโย่งแหม่วันนี้มาหาพ่อถึงคฤหาสน์เชียวนะ
วันนี้วันรวยไงพ่อ
มีธุระอะไรหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวพ่อกำลังจะไปตีกอล์ฟ
คือว่ามีพ่อมี
อะไรล่ะลูกรีบเล่ามาสิ
พูดเลยครับคุณชาย
เออก็ลำบากใจที่จะพูดนะนะพ่อดาวเรืองหนีผมไปแล้ว
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าดาวเรืองเขาทิ้งผมไปแล้วพ่อตอนเนี้ยผมอกหักรักคุดตุ๊ดทิ้งหญิงเมินเดินตกท่อพ่อทิ้งแม่
พ่อไปทิ้งแม่ตอนไหนวะ
ไม่รู้มันคล้องจองดี
ดาวเรืองทิ้งลูกโยงไปเหรอแล้วลูกโยงก็เลยมาฟ้องพ่อเนี่ยนะโอ้ยโยงเอ้ยโยง
นายท่านคุณชายโย่งไม่ได้มาฟ้องคุณชายโย่งมาเล่าให้ฟังเฉยๆ
ทำไมล่ะทำไมถึงทิ้งลูกโยงไปวันนี้วันรวยไม่ใช่เหรอดาวเรืองไม่พอใจอะไร
ผมว่าดาวเรืองน่าจะเข้าใจผิดตอนที่ลิสามาก่อกวนผมนะดาวเรืองน่าจะคิดว่าผมกับลิสารักกันมั้ง ผมควรจะทำไงดีพ่อผมไม่เคยคบใครมาก่อนถ้าเจอแบบเนี้ยผู้ชายต้องทำยังไง
นายท่านไม่ต้องมามองผมผมยังบริสุทธิ์ไม่เคยมีเมียตอนนี้คนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงมากที่สุดน่าจะเป็นนายท่านแล้วล่ะ
<coughs> กากเพชรติดคอนั่งลงดีลูก โยงพ่อต้องถามลูกก่อนว่าตอนนี้ลูกมีความรู้สึกยังไง
ผมล่ะตอนนี้ก็รู้สึกหัวใจวังเหวงเหววาคล้ายๆกับว่าหัวใจมันหายไปเลยนะไม่คิดถึงอนาคตอะไรอีกแล้วคิดถึงแต่เรื่องที่ผ่านมา
ก็แปลว่าลูกรักเขามากลูกปรารถนาเขามาก
เรื่องนั้นผมรู้อยู่แล้ว
แล้วทำไมไม่ออกไปตามหาล่ะ
ก็ต้องอยากตามหาอยู่แล้วสิพ่อแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไปตามเวลาที่ผู้หญิงหายไปแบบเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีไหมเขาจะรำคาญเปล่าผมไม่อยากให้ดาวเรืองรำคาญ
โอ้ยโยงเอ้ยลูกปึกแท้เขาต้องรำคาญอยู่แล้วล่ะแต่ว่าในใจลึกๆน่ะเขาก็อยากจะให้โยงตามหาหรือเปล่า
หมายความว่ายังไงเหรอ
ก็หมายความว่าออกไปตามหาเขาสิลูกออกไปตามหาเลยไปคุยกันให้เข้าใจ
พ่อคิดเหมือนผมเป๊ะเลย
ก็เออเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้เลยก่อนที่มันจะสายเกินไป
แต่ทีนี้มันก็ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอ่ะพ่อ
เหล่ามาสิ
พรุ่งนี้เป็นวันจน
แล้วยังไง
วันจนผมก็ไม่มีลูกน้องไม่มีอำนาจไม่มีเงินแล้วผมจะตามหาดาวเรืองยังไง
ก็อย่างนั้นแหละ
เอาที่ผมจะพูดเนี่ยคือพ่อช่วยเลื่อนวันรวยเป็นอีกวันหนึ่งได้ไหมเพื่อดาวเรืองนะพ่อเพื่อลูกสะใภ้
ไม่กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนตัง
ไม่คืนคำครับนายท่าน
เออนั่นละไม่คืนคำโยงลูกก็ต้องหาทั้งๆที่เป็นวันโจรอย่างนั้นแหละ
ทำไมพ่อใจร้ายจังวะพ่อไม่รักผมเหรอ
รักสิแต่รักแบบคนมีความคิดอีกอย่างถ้าลูกรวยแล้วไปตามหาดาวเรืองแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะมันสบายเกินไปลูกคิดว่าดาวเรืองจะดีใจเหรอที่มีลูกน้องคนหนึ่งของลูกไปเจอดาวเรืองแล้วก็เรียกให้ลูกไปหา
จริงของพ่อ เฮ้ยกล้าม
ว่าไงครับคุณชายออกตามหากันเลยไหมผมพร้อมช่วยคุณชายเสมอ
เข้าใจผิดแล้วฉันจะบอกว่านายไม่ต้องตามฉันไปนะฉันจะตามหาดาวเรืองคนเดียว
หลังจากนั้นคุณชายโย่งก็ได้ออกตามหาดาวเรืองไปยังสถานที่ต่างๆมากมายซึ่งก็ค่อนข้างอันตรายกับคุณชายโย่งอย่างมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันจนไม่มีลูกน้องไม่มีทรัพย์สินเงินทองแต่ก็ไม่เจอดาวเรืองสักทีไม่รู้ว่าดาวเรืองไปไหน
เอากูนึกว่าใครที่แท้ไอเสียงปริศนาตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี นี้เป็นมึงเองสินะไอพ่อมดกล่อง
ถั่วต้มข้าเองข้าเป็นผู้สังเกตการ
เฮ้ยตามหาดาวเรืองซะทั่วเลยจุดที่ขายดอกไม้ประจำก็ไม่เจอไม่รู้ว่าหยุดขายไปไหนกันเงินก็ไม่มีลูกน้องก็ไม่มีรถก็ไม่มีต้องวิ่งเอาตลอดทาง ดาวเรืองดาวเรืองเธออยู่นี่หรือเปล่าเธออยู่ไหนโยงมาหาโยงผิดไปแล้วโยงขอโทษดาวเรืองออกมาหาโยงเหอะไม่ดิโยงไม่ได้ผิดไปแล้วแต่ว่าดาวเรืองน่ะเข้าใจผิดมาคุยกันก่อนอยู่ไหน เฮ้ยเงียบดาวเรืองฉันคิดถึงเธอ มาที่ไหนมาหอนแถวนี้วะชาวบ้านจะหลับจะนอน จะหลับจะนอนอะไรนี่มันสว่างแล้วรีบตื่นกันมาทำมาหากินเลย ดาวเรืองดาวเรืองอยู่ที่นี่หรือเปล่าดาวเรืองครับดาวเรืองมาคุยกันก่อน เฮ้ยที่นี่ก็ไม่มีทำยังไงดีนะมีที่ไหนอีกที่ดาวเรืองน่าจะไปดาวเรืองโกรธอะไรเราขนาดนั้นเนี่ยไม่ยอมมาให้เห็นหน้าเลยแต่จะล้มเลิกก็ไม่ได้ใจสั่งมา พี่มาค่ะ ว่าไงอีตาคุณชายโยงมาทำอะไรแถวนี้ล่ะคะมันจะทักแบบดีๆไม่ได้หรอวะปกโป๊กดาวเรืองอยู่ที่นี่กับเธอหรือเปล่าผมหาดาวเรืองไม่เจอเลยดาวเรือง ตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่เห็นนะไม่เห็นกลับมาบ้านเลยไม่รู้ไปไหนเอ้านึกว่าเมื่อวานเป็นวันรวยแล้วก็ไปอยู่กับคุณชายโยงซะอีก มันมีปัญหาเกิดขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยวนะ ไม่ได้กลับมาหาโป๊กโป๊กเลยเหรอ เออไม่ได้กลับมาหาเลย เฮ้ย หรือว่าดาวเรืองเจออันตรายอะไรหรือเปล่าโป๊กโป๊กงั้นดาวเรืองน่าจะตกอยู่ในอันตรายนะ ดาวเรืองตกอยู่ในอันตรายพูดจริงพูดเล่นจริงนี่พูดจริงเลยไม่ได้กลับมาหาผมแล้วก็ไม่ได้กลับไปหาโป๊กโป๊กใช่ไหมล่ะใช่ ไม่ได้การละโป๊กโป๊กช่วยกันตามหาดาวเรืองเหอะเออเออได้ค่ะโป๊กโป๊กช่วยหาแถวนี้ต่อหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไปหาที่อื่น โอ้โหเรื่องมันชักจะไปกันใหญ่
คุณโย่ง
อ้าวดาวเรือง เธอได้ยินทั้งหมดที่คุณชายโย่งพูดแล้วใช่ไหม
อืมได้ยินหมดแล้ว
เธอจะหลบหน้าคุณชายโย่งไปถึงอีกเมื่อไรนะเห็นไหมนะเขาทุกข์ร้อนใจขนาดไหน
เห็นแล้ว
เออยิ่งตอนนี้ยิ่งหนักเลยคิดว่าเธอตกอยู่ในอันตรายแล้วฉันก็กลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเลยนะเนี่ยช่วยกันโกหกว่าเธอไม่อยู่ ถามจริงแค่เห็นคุณชายโย่งกับลิสากอดกันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณชายโย่งจะรักลิสานะไม่งั้นไม่ออกมาตามหาเธอหรอก
ดาวเรืองรู้ดาวเรืองเข้าใจดีเลยล่ะรู้ว่าคุณชายโย่งรู้สึกยังไงกับลิสา
เอ้าถ้ารู้แล้วหลบหน้าทำไมอ่ะ
ดาวเรืองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแต่มีความรู้สึกว่าเสียใจมากเวลาที่เห็นเขากอดกันน่ะ
แม้จะรู้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกันนะนะ
ก็ใช่ถ้าเป็นปกโป๊กน่ะเห็นคนที่ปกโป๊กชอบไปกอดกับอีกคนหนึ่งทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกันปกโป๊กจะทำยังไง
โธ่ดาวเรืองฉันเป็นคนมีเหตุผลนะถ้าฉันเห็นแบบนั้นต่อหน้าจะเอาซ่อมเนี่ยแทงให้ตายทั้งคู่เลย เออจริงด้วยว่ะเข้าใจแล้วว่ารู้สึกยังไง
ใช่ไหมตอนนี้ก็เลยรู้สึกแปลกๆอะไม่กล้าสู้หน้าคุณชาย
โคตรซับซ้อนเลยความรู้สึกงั้นเธอจะหลบหน้าแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ
ก็อาจจะสักสิบยี่สิบปี
นานเกิน ดาวเรืองดาวเรืองอยู่ที่นี่หรือเปล่าดาวเรืองผมขอโทษ
เฮ้ยโจเซฟไอ้ผู้ชายคนนั้นนี่หว่า
ใช่แล้วโจนาธานเราเจอมันอีกแล้ว
โธ่ดาวเรืองอยู่ที่ไหนของเธอนะเป็นห่วงมากเลย
เฮ้ยดูเหมือนว่าคราวนี้จะเป็นโอกาสอันดีนะโป๊โป๊ก็ไม่ได้อยู่แถวนี้ด้วย
ใช่แล้วล่ะเป็นโอกาสอันดีเราจะได้ถ่ายตังค์จากมัน แถวนี้ก็ไม่มีใครอยู่ด้วยจังหวะนี้แหละ
เฮ้ยไอ้เตี้ย
เรียกผมเหรอ
ใช่พวกเราเรียกแกเนี่ยแหละไอ้เตี้ย
แล้วพี่สูงทั้งสองคนมีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยตอนนี้ผมมีธุระกำลังรีบ
จะรีบไปไหนจ่ายค่าผ่านทางหรือยัง
ค่าผ่านทางอะไรผมไม่มีตังค์หรอกวันนี้ผมจน
เฮ้ยโจเซฟเขาบอกว่าวันนี้เขาจน
แต่พวกเราน่ะจนทุกวันเอาตังมา
ไม่มีแล้วก็กำลังยุ่งอยู่ด้วยจะถ่ายตังค์อะถ่ายพรุ่งนี้ได้เปล่า
โอ้ไอ้นี่หัวหมอวันนี้จนพรุ่งนี้จะมีตังค์หรือไง
ใช่พรุ่งนี้มีตังค์เพราะงั้นวันนี้ขอเธออย่าเพิ่งมากวนเลยนะกำลังวุ่นมาก
หลังจากที่คุณชายโยงไม่มีเงินให้กับพวกแก๊งอันธพาลก็โดนซ้อมสะเละตุ้มเป๊ะเลยสลบอยู่ข้างกองขยะ
เฮ้ยคุ้นคุ้น
คุณโย่ง เมื่อดาวเรืองได้มาเห็นแบบนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปพยุงคุณชายโย่งโดยที่ไม่ได้คิดอะไรอีกแล้วคุณโย่งมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมโดนแก๊งอันธพาลโจเซฟโจนาธานอัดเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่ดาวเรืองไม่ใช่เหรอดาวเรืองโจเซฟโจนาธาน ดาวเรืองคุณปลอดภัยดีไหมเป็นอะไรหรือเปล่ามีใครทำอะไรคุณไหม
ดาวเรืองปลอดภัยดีเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะค่ะ
ผมไม่เป็นอะไรมากดาวเรืองเธอไปอยู่ที่ไหนมาน่ะผมตามหาเธอซะทั่วเลยรู้ไหมว่าผมเป็นห่วงมากขนาดไหน
รู้ดาวเรืองรู้รู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะที่คุณตามหาน่ะ
รู้ตั้งแต่แรกเหรอหมายความว่ายังไง
ดาวเรืองก็อยู่แถวนั้นล่ะแต่ดาวเรืองหลบหน้าคุณเอง
เอ้าหลบทำไมอ่ะเพราะลิสากอดผมใช่ไหมต้องเป็นเรื่องนั้นแน่เลย นายเนี่ยต้องใช่แน่ๆนึกแล้วเชียวผมไม่ได้คิดอะไรกับลิสานะดาวเรือง
ดาวเรืองรู้
เอารู้แต่ก็ยังหลบหน้า
คุณโยงดาวเรืองขอโทษนะ
ผมต่างหากล่ะที่ต้องขอโทษดาวเรืองผมขอโทษเราดีกันนะ
ได้ค่ะ และแล้วทั้งคู่ก็ได้กลับมาคบกันเหมือนเดิมแต่ก็สลับวันรวยจนจนกว่าจะครบหนึ่งเดือนส่วนโปโป๊ก็ติดคุกหนึ่งวันข้อหาทำร้ายร่างกายโจเซฟกับโจนาธานจนสาหัสเข้าโรงพยาบาลเป็นเดือน